กาย ช่วยลดความดันโลหิต และช่วยลดอาการบวมของร่างกาย โพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง จะช่วยชะลอความแก่และป้องกันโรคที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำวัน กรดอะมิโนทริปโตเฟนซึ่งเป็นกรดอะมิโนสำคัญในการสร้างสารสื่อประสาท เซโรโทนินที่ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยลดอาการหงุดหงิด และช่วยทำให้นอนหลับได้ดี นอกจากนี้กล้วยยังมีแมกนีเซียมสูง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และมีจิตใจที่เบิกบานค่ะ บางครั้งเราอาจจะเบื่อการกินกล้วยสดก็สามารถแปรรูปเป็นกล้วยปิ้งที่ให้ประโยชน์ไม่แพ้กันได้ กล้วยปิ้งจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ นอกเหนือจากกล้วยสุกดังนี้ค่ะ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก การปิ้งกล้วยนั้นจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำตาลโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งจะเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ทำให้สิ่งแวดล้อมในลำไส้ดีขึ้น และส่งผลในการป้องกันท้องผูกได้เป็นอย่างดีทีเดียว ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ประมาณ70%ของภูมิคุ้มกันของร่างกาย จะถูกสร้างที่ลำไส้ เมื่อสภาพแวดล้อมในลำไส้ดีก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายดีขึ้น อีกทั้งกล้วยร้อนๆจะช่วยทำให้ร่างกายอุ่นขึ้น ซึ่งจะส่งผลทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีผลในด้านการลดน้ำหนัก หากสภาพแวดล้อมในลำไส้ไม่ดี จะทำให้มีแก๊สสะสมอยู่ในลำไส้สูง และส่งผลในการลดการเผาผลาญพลังงานของร่างกายทำให้อ้วนได้ง่าย การรับประทานกล้วยปิ้งที่มีน้ำตาลโอลิโกแซคคาไรด์ในปริมาณสูง จะช่วยทำให้สภาพแวดล้อมในลำไส้ดี ส่งผลในการขับถ่ายที่เป็นปกติ และช่วยเสริมการเผาผลาญพลังงานของร่างกายได้ดี นี่จึงเป็นวิธีที่ดีในการลดน้ำหนักจากภายในค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรับประทานกล้วยปิ้ง นั่นคือทานเป็นอาหารมื้อเช้า เพื่อให้เป็นแหล่งพลังงานในการทำกิจกรรมอื่น ๆ ตลอดทั้งวัน ในวันที่ยุ่งๆกล้วยปิ้งและนมอุ่น ก็ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานที่เพียงพอ เพื่อการเรียนหนังสือหรือการทำงาน แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากรับประทานกล้วยปิ้งเพียงอย่างเดียว สามารถรับประทานได้ถึงวันละ 2 ผลนะคะ แต่ถ้าหากรับประทานผลไม้อื่นด้วย ก็แนะนำให้รับประทานเพียงแค่วันละ 1 ผลก็พอค่ะ บ้านเราจริงๆ มีกล้วยหลากหลายชนิดเลยที่สามารถนำมาปิ้งรับประทานได้ง่าย แต่ยังไงก็ตามอย่าลืมนะคะ ต้องควรระมัดระวังไม่รับประทานในปริมาณที่มากเกินไป และควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานกับซอสที่มีความหวานจัดด้วยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ให้ข้อมูลกันไปแล้วว่าอาหารอะไรบ้างไม่ควรกินเป็นสิ่งแรกในช่วงที่ท้องว่าง คราวนี้ทิ้งท้ายการฝากข้อมูลเพิ่มเติม